แบบเจ็บปวดปืนที่รักที่สุด
ไอ้เหี้ยกูมองไม่เห็นอะไรเลยภาพไม่โหลดฮัลโหลเกมโคตรตึงเลย
เดี๋ยวกูลองใช้ระบบ
แต่ยังไงก็ผมไม่ชอบเกมนี้ว่ะ
กูชอบนะแต่ว่าภาพมันไม่โหลดเป็นประเด็นอ่ะเหี้ย
กูชอบเกมนี้แต่ว่าเขายังทำ
กูจะได้ยังไง
optimize มาไม่ค่อยดีเพราะฉะนั้นเราต้องรอในช่วง beta
ใช่เราจะรอให้เขาทำ optimize ดี
เพราะฉะนั้นเพื่อความชัวร์และปลอดภัยกูจะปิดหูฟังก่อนเดี๋ยวกูอัดเสียงกัน
โอเคโหลด map อยู่โอเคโหลด map lag นิดหน่อยไม่นิดหน่อยแหละ โอเคโหลด map เสร็จละ
นี่คือผมเริ่มมาจากรัก
มีอยู่40 นัดไม่กระโปง
ค้าง
โอ้แสบตาว่ะแสงอาทิตย์เนี่ย
เกมดี
ไป อุยอุยอุย เชียเชียเชีย เชียเชียเชียตรงนี้ตรงนี้ โอ้ยเฮียตกใจหมด
ๆอยู่ฝั่งใครวะ
โอ้ยเอ้ย เออ ชิด ชิดแมน
อู้เตอร์เกมเป็นไรอ่ะ FPS เหลือ0ในฮัลโหล โคตรตึงเลยกูโดน
เหี้ยเกือบตาย
ใครยิง
ขั้นตามถ้าอยากเล่นเกมนี้ลื่นไหลก็ต้อง GT 73 GT 1030นั่นแหละ เนี่ย
เรียบร้อยเหี้ยเกมค้างไอ้สัส
ทำไม RTX มีแต่คนใช้แล้วแม่งมีปัญหาจังวะฮะไม่เข้าใจวะอธิบายหน่อยสิจอม
ไป
โอ้ อ่า FPS เหลือ1
ใครมายิงป๊อปป๊อปแปะ อ๋อนั่นเพื่อนอ๋อ sorry
ไอลิกไปยืนอะไรตรงนั้นวะ
sorry not sorry
เกมนี้ถ้าจะยิงเพื่อนได้นั้นน่าจะสนุกเลยถ้ายิงเพื่อนได้
คุมปืนแบบไรคุมปืนแบบเฮลเลนรูทแต่ยิงเหมือน Call of Duty what
อู้กระตุกอะไรเนี่ยฮัลโหล
หัว ปืนพก อ้าว
อือหืออือหืออือหือกูเดินทีโอ้โหโอ้โหที่ FPS เหลือ 0.5 แล้วหนึ่งว่า
กูไม่กล้าไปกลางแมปเลยแม่งมือที่สองที่สามมาอีก จ้วงเลย
โอ้โหไอ้ที่ FPS เหลือ3โอ้โหที่เกมมึงจะต่อยจอคอมตัวเองนั่นน่ะ
I don't know โอ้โหปืนเอาจริงๆนะ
โอ้โหมือที่สองที่สามมาด้วย
APU เก๋ๆเล่นได้แล้วกัน
โอ้ยลูกซองอะไรวะ
ผมว่าถ้าเล่นในเซิร์ฟโดนระเบิดละ
มีคาลัมบิด
ลูกซองมาจากไหนไม่เคยได้นะลูกซองอ่ะ
มีคาลัมบิด
ลูกซองอ่ะกด 2อ่ะ
กดเลขสองไงกดเลขสองกด
กดเลขสองอะลูกซองมีคาลัมบิดด้วย
ได้แต่ปืนก๊อกชิปเจ็ดโง่โง่
<laughs>
ใช้ไปเถอะนะ
ปืนที่โง่
ใช้ไปเถอะนะ
ดีนะคุณก๊อกอะ
ยิงใครแม่งก็ไม่ตายยิงใครแม่งก็ไม่ตายโอเคตายละ
ไอ้จ้า
ปืนแล้วกัน
ดูซิลูกซองมัน
ปืนแล้วกันนะปืนปืนเอาปืนเอาปืน
work ไหมเกมนี้
yes double yes
ไอ้เวนปืนกู
โอ้ใครวะเนี่ย
ปืนกู
เออ
กากมาก
โอ้เม็ดเดียว
ไอ้
กากขโมยปืนเปิด
เป็น yes double
ไอ้เหี้ยระยะไกลไม่เหมาะเลย
เอามาทำเชี่ยอะไร MP5 กูไม่อยากเล่น
มันต้องยิงระยะแบบเผาขนอะลูกซอง
เออ
MP5 เมกะโปคือฟันร้าย
แต่ถ้าแม็กกูมาโอเค
ไม่คือมันคือแม็กปกติ
ตาย โอเค
โอ้โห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 เสียงปืน
เออ
โอ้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 โหมันต้องระยะ
แบบมึงช็อกเลยฮัลโหล
PI แตกสวย
เผาขนว่าลูกซองอะ
อย่าอย่าทำอย่าง
มันถึงจะ work
KPI ได้เว้ย
นี้ เสียงปืนอยู่ตรงนี้หูฟังดี
เกมนี้เขาเรียกเข้ามาว่าต้องใช้กราฟิกระดับ5แล้วก็หูฟังระดับดีเหี้ย
อ้าว
สภาพปืนสำรองมึงไม่ถือให้เอา
<laughs> แค่นั้นแหละแค่หยิบปืนพกขึ้นมาเว้ย
ปืนก๊อก ปืนก๊อกติดแม็กกลมไอ้เหี้ยเฮ้ยปืนก๊อกติดแม็กกลมโอ้โห
แม่งกำลังจะกด R เลยเหี้ยแม่งโหลดก่อนไอ้สัส
ไอ้เหี้ยแม่งยิงไม่โดนไอ้เหี้ย
เอาแล้ว
ระบบ
โอ้
ไม่ได้เปิด
คุมปืนแบบ
เกมไอ้
เป็น auto
realistic
เหี้ย
ด้วย
แต่ก็ช่างมันเถอะ
เหี้ยเดียว
จบแล้ว
1 2
ปืนก๊อกติดแม็กกลมไอ้เหี้ย
ระบบคุมปืนแบบ realistic
นึกว่าจะยิงรัว
แต่แม่งไม่ใช่ realistic หรอก
โดนไกลต้า
โอเค
กูรู้สึกอยากจะต่อยจอคอมตัวเองมากเลยตอนนี้
โอ้ ไม่เดี๋ยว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 ใจเย็นเกมมึงออกเมื่อ3 บ่าย 3เนี่ย
เกมมันออกเมื่อตอนบ่ายสามไม่ใช่มันออก
แต่มันก็ทำเอาติไม้น่าเกลียดเกินไปกูรับไม่ได้หรอก
เมื่อตอน6 โมงเช้าอ่ะมันเอาจริงๆมันออกตั้งแต่6 โมงวันนี้แล้วแต่ว่าเขาไม่
โอ้แฟนทอมฟอร์กูเล่นได้ทำไมเกมโง่เหี้ยนี่กูเล่นไม่ได้ฮัลโหล
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
มึงดูกราฟิกไปดิโอ้โหมึงดูเงา
เริ่ม
โอ้
โอ้ยเหี้ยเอา
ได้อยู่
เกมนี้ใช้กราฟิกเยอะอยู่
แค่นี้มึงดูแฟนทอมฟอร์สไอ้เหี้ยเศษกระสุนเศษศพเหี้ยมั่งก็ไม่รู้ไอ้เหี้ย
ไปหนีหนีหนี หนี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 ก่อนหนีก่อน
ว้า
หนีก่อนหนีก่อนนะ
นั่นโดนใครยิงก็ไม่รู้อ่ะ
ลูกซองเกมนี้ถือว่าก็โอเคอยู่ไม่
เกม
OP ต้องยิงระยะเผาขน
เฮ้ยกูข้ามหยิบได้ว่ะดีใจ
ใช่
แตก
ทำไม
ไอ้เป็ด
ให้ตายสิ M4 Max ไอเชี่ย M4 Max Standard ของ M6 M16 ไอสัตว์ ภาพ
เฮ้ยเหี้ยกูโดนไล่
แม็กเหลี่ยมแม็กเหลี่ยมกูเรียกแม็กเหลี่ยมดีกว่า
ยิง ไอ้มึงยิงตูดกูว่าเฮ้ย
อ่า
อ้าย
ไปซะ
ตาย
ไปซะ โดนลุมตืบ
โดนลิกโดนลวนลามลิกโดน
โดนลุมตืบละ
ATR
ไม่ <laughs> ไม่นะ ใครขาดกูอีกแล้ววะ
จริงๆมันต้องมีปืนอื่นด้วยมีปืนพวก AK
แล้วมึงคิดไงว่าเจอคนวาร์ปมายิง
นี่ ขาดไม่ได้
<laughs>
เออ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 ไรดิไรดิ
เอาจริงๆรอ
วาร์ปไปในภูมิเลย
ไรดิ
ต้องรอดูเกมต้องรอดูเกมนี้ในอนาคตว่ามันจะเป็นยังไงแต่ว่า
ในอนาคตถ้าสนุกแต่ว่าออปติมัสแม่งโง่เกินไปกูรู้สึกแปลกๆกูเล่นไม่ได้เลย
control
มันควรจะดีกว่านี้แต่ว่าอย่างว่า
มันจะมี
เอาคุมปืนก่อนตอนแรกอะ
demo เนาะมันก็แหลกเป็นธรรมดา
เอาเรื่องคุมปืนก่อน
demo แม่งคือกระตุกเป็นเรื่องธรรมดาไอ้พวกเกมออนไลน์นะ
แม่งผิดหวังมาก
ปืน MP5 นี่แย่สุดเลย
M4 เกมนี้แม่งคุมไม่ได้เลยดีดแบบตามยถากรรม
พี่ไอ้ พี่ไอ้มันแล้วแต่ยถากรรมของพี่ว่าพี่จะได้ปืนแบบไหนพี่ สวยเก็บไอเจนได้แต่กูก็จะตายแทนมันเหรอ โอเคกูตายกายเจนแต่กูตายทันที
ดูฟังดีเป็นสีแก่สมอง
และถ้าเกิดย่องทั้งเกมมันจะเกิด
ย่องทั้งเกมก็จบแล้ว
เกมนี้ไม่ใช่เกมผีอ่ะ
stealth สักหน่อยไม่เป็นไรหรอกมั้ง
เออลอง
จะเตล
stealth ดิ work เปล่าวะถ้า stealth อะแบบนินจานินจา
ไม่มีเกม
จริงๆกด ย่องมันต้องกด control สิ
I want to be
ไม่รู้ไอ้เหี้ยเกมมันพยายามทำย่อง
ไอ้กูตอน อายุเรียกรัก
ไปซะ นี่คือ
ร่วงหนึ่ง
โอ
นาย
้ย
พูด N-word กันเหรอ
ฮอนนี่แบทเจอร์บอกว่ากระบอกนี้เออ
นายบังอาจกล้าพูด N-word กันเหรอ บินแน่เลยวะ
โดนระเบิดเหรอ
เมื่อกี้กูบินแน่
โอ้ชัดเลยโดนระเบิด
เป็นโดดแปลว่าอะไรวะลิก
ระเบิดโดนทีเดียวโดนถักๆนะ ไปเลย
94
พี่
ปกติพี่ระเบิดโดนถามันจะ
99 94 สวยเอ้ย
ระเบิดโคตรแรง
ตายแล้ว
มานี่แกจะ
เลยอะ
เฮ้ยไอ้เชี่ย
ไปไหนน่ะ
ตาดีอ่ะตาดีอ่ะตาดีอ่ะตาดีมา
ไอ้ลิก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 มันนี่ไหนไอ้ลิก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 
มีดบิน
เอือ
มีดบินในคิวเว้ย มา
นี่
เฮ้ย
เอ้ยเอ้ยที่รถ
ไอ้เคียลิกเอ้ยกูเมื่อกี้กูเผลอกด
มาดิ
Q เหี้ย กด Q เน้นๆเลยลิก
อันแน่เล่นลิ้น
เฮ้ยเคลี้ยงลงพื้นอะไรสัก
เปิด ระเบิดระเบิดระเบิดไปแล้ว
ปืนอะไรวะยิง
ไอ้ปืนแม่งโดนมีดบินกูเฉาะเต็มๆเลย
เฮ้ยมีดบินนานรอนี่หว่า
กด F อ่ะกด F อ่ะ
กด Q ค้างกด Q ค้าง
กด F pay for respect
เฮ้ย คนวาร์ปไอ้เหี้ยวาร์ปเป็นในภูมิเลย
ไม่มีไงไม่ต้องเคลี้ยงหรอกก็แค่ Assassin's Creed
คนวาร์ปไอ้สัตว์กูจะยิงไงวะ
มาก มีดบิน โดนขาก็ตายไม่มีดมันธรรมดาแค่ไหนวะ
เอาตรงนะการวิ่งเกมนี้มึงง่ายเกิน ง่ายมากง่ายเกิน
เออ ง่ายไงเว้ย
เออมันง่าย Call of Duty มันไม่ได้วิ่งอะไรง่ายขนาดนี้ไงไม่มีหรอกแม่งวิ่ง tactical sprint แล้วแม่งเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวา
โอ้โหไอ้เหี้ยตัวเหี้ยเนี่ยกระโดดยิงกูแบบ
แบบเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาแบบไอ
เหมือนปืนมันแบบไม่มีคำว่า
AD นะปุ่ม AD อ่ะไม่มีหรอก
รีคอยเหรอ
ชิปปามีโดนเพื่อนตัวเองสภาพ
เขามีแต่หันเมาส์เลี้ยวอันนี้แม่งใช้ปุ่มเลี้ยวได้โหการเลี้ยวแบบ
เออ
มึงก็ง่ายเกิน
อันนี้ปะ
ผมบอกแค่นี้พี่ผมหันเมาส์ไวๆหนึ่งครั้งเท่ากับคอมจะระเบิดอ่ะบอก
ตายเหอะ ตายเหอะสองคิว ไอ้เชี่ยใครทำไมเวลากู QAJ ทีไรกูจะตายตลอดเลยวะ
เซ ลามูน
โง่ไงครับ
ปลาสันอีกแล้ว โอ้ปลามีด
อ้าวกูตายตอนจบพระเอกตอนจบ
เฮ้ยเดี๋ยวนะไม่มีใครดักทางกูฮัลโหล
พระเอกตายตอนจบ
แกนี่มันซุสมากจริง
เปิดกราฟิกหนึ่งขีดแม่งแล้วยิบไม่ไหวแล้วไอ้สัตว์ถ้าเปิดสองขีดน่าจะระเบิดด้วยตรง
ว่าแม่งเกมนี้แม่งสัตว์มากกว่า
เออ
เกมนี้มันโคตรซัสเลยเหี้ยยังไงซัสซี่บักอะ กูลองย่อจอเล่นดูซิว่ามันจะ
เอาด่านไหนอ่ะ
ยังมีชีวิตรอดพอที่จะเล่นไหม
Kill of the Head เอ้ยเอาอันสามเอาอันสามอยากเล่นอันสามอ่ะอยากเล่นอันสามอ่ะ
ค่าไปเท่าไหร่วะกูเว้ย ตัวเลขมัน ตัวเลขมัน
ออร่า
เอางี้เอาที่แน่ๆพี่อยู่อันดับสองแต่ตัวเลข